คำเตือน รายการนี้เพื่อใช้เป็นแนวทางในการหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
One, two, three, come on!
สวัสดีครับ เพื่อนๆผู้รักการเสี่ยงโชคทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาดูเลขติดกันต่อนะครับ หลังจากที่ไม่หลุดเลยนะครับ ในปีนี้นะครับเข้าทุกงวดเลยนะครับ ไม่มาตัวหนึ่งก็2ตัว3ตัวก็ยังมีเลยนะครับ เลขติดเข้าทีเดียวนะครับ3ตัวยังมีเลยนะครับสำหรับในงวดที่ผ่านมาก็เข้า2ตัวนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับ เลขติดของเรานะครับที่ทำมาได้นะครับ ก็จะมีเลข3เลข7เลข5แล้วก็เลข1นะครับ ก็สำหรับเลขติดนะครับ เราก็จะได้นำไปชนกับเลขเด่นนะครับ แล้วก็จะได้มาเป็นสูตรตามต่อในต่อไปนะครับ ก็สำหรับในงวดนี้นะครับ จะเข้าหรือไม่อย่างไร ปีใหม่ของเรานี่จะเฮงๆปังๆอย่างในงวดที่ผ่านมาหรือไม่นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆติดตามนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เป็น เพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีในปีใหม่นี้ทุกๆท่านเลยนะครับ ก็เฮงๆรวยๆนะครับ สวัสดีครับ